ขบวนสองห้าแปดนัดมาในเวลาสามโมงเก้านาทีนับต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ครับสองฝั่งนับปลายทางสถานีกลาง ครับใช้เป็นอันต้อมนะครับ มาครับ อ่ะสตอมนับสี่หนึ่งสามสี่ ลาลาวิลาลาวิลา โอ้ยขายตู้ใกล้ๆเลยนะครับเอ้ยแทนเฮ้ย สองแปดรับออกสถานีกาญจนบุรีนะคะไปแล้วลุยขบวนนะครับสองเก้ารับธนบุรีน้ำตกกับสองหกครับ ไปแล้วรอบบ่าย